วันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 การมองโลกของคนธรรมดา ส่วนใหญ่จะใช้การรับรู้ตามประสาทสัมผัสจากประสบการณ์เป็นพื้นฐาน แต่ชั่วชีวิตคนเรามีประสบการณ์จำกัด หากยึดติดว่าสิ่งที่ตนเคยเห็นและได้ยินเท่านั้นจึงจะเป็นเรื่องจริง เช่นนั้นการพัฒนากับความเป็นจริงย่อมไปด้วยกันไม่ได้ อันที่จริงหากคนเราไม่สามารถกุมกฎได้ ยิ่งเดินทางไกลเท่าไร เรียนรู้มากเท่าไร กลับจะยิ่งหลงทิศผิดทาง และเข้าใกล้ความผิดพลาดมากขึ้นเรื่อยๆ อรุณสวัสดิ์ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 46 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว สงครามคือภาพสะท้อนที่น่ากลัวที่สุดของความทะยานอยาก 1.3 สงครามคือภาพสะท้อนที่น่ากลัวที่สุดของความทะยานอยาก เกี่ยวกับความทะยานอยาก หากกล่าวเข้มงวดแล้ว เดิมทีไม่มีการแบ่งแยกว่าดีหรือเลว แต่เป็นการยึดติดและปล่อยตัวปล่อยใจของมนุษย์เอง ที่ทำให้ความทะยานอยากกลายเป็นยาพิษ คำว่าความผิด ภัย และความผิดมหันต์ที่ท่านเหลาจือกล่าว หมายถึงพยันตรายที่ทำตามความทะยานอยากนำมาสู่บุคคล ซึ่งระดับความรุนแรงเรียงตามลำดับดังนี้ ความผิดคือระดับความผิดพลาด ภัยคือระดับภัยพิบัติ เมื่อถึงความผิดมหันต์คือระดับที่อันตรายรุนแรงแล้ว จริงอยู่ แม้ทางด้านภววิสัย คนเรานั่งอยู่บนกองเงินกองทอง แต่หากทางด้านอัตวิสัย ยังไม่รู้จักพอ มีความโลภไร้ขีดจำกัด เช่นนั้น เขาจะยังคงเป็นคนจน ตลอดจนยังอาจเป็นคนที่เป็นภัยต่อสังคม เพราะเมื่อความทะยานอยากไม่รู้จักพอ และความโลภของบุคคล ค่อยๆขยายตัวขึ้น จะยกระดับเป็นสงครามระหว่างประเทศได้ เราต้องรู้ว่า ธรรมชาติของมนุษย์ล้วนแต่รักสันติภาพกันทั้งนั้น ดังนั้น การที่จะก่อสงครามขึ้น จำเป็นต้องหาเหตุผลที่ชอบธรรม ตลอดจนมีความเป็นธรรม นอกจากนี้ หาเหตุผลไว้ได้มากเท่าไร ขนาดของสงครามจะใหญ่ขึ้นเท่านั้น และการฆ่าฟันจะยิ่งน่าเวทนา เพราะจะมีคนจำนวนมากยิ่งขึ้น ที่ถูกปลุกปั่นด้วยเหตุผลเหล่านี้ ทั้งยังดึงดันที่จะเข้าใจว่า ฝั่งของตนคือฝ่ายที่มีความเป็นธรรม การสังหารชีวิตนี้มีความชอบธรรม การหลั่งเลือดเสียสละคือสิ่งที่คุ้มค่า ดังนั้นจึงราวกับว่าเหตุผลในการดำรงอยู่ มีความสำคัญมากกว่าตัวตนดำรงอยู่ เหตุผลในการทำสงครามจึงมักสำคัญกว่าตัวสงครามเอง สามารถหาเหตุผลแบบไหนมาได้ เป็นการสื่อความหมายว่า เตรียมจะทำสงครามแบบนั้น อย่างไรก็ตาม บรรดาเหตุผลสุดท้ายในการก่อสงคราม ไม่มีเหตุผลใดอื่น นอกเหนือไปจากความทะยานอยาก การทำสงครามล้วนหนีไม่พ้นการแย่งชิงพื้นที่ หรือแหล่งทรัพยากรที่ขาดแคลนอย่างเช่น แหล่งแร่และแรงงานเป็นต้น จากนั้นใช้สิ่งเหล่านี้มารับใช้ตนเอง ทำให้ตนมั่งคั่ง และมีอำนาจมากยิ่งขึ้น และสามารถทำตามอำเภอใจได้มากขึ้นเท่านั้น เราลองดูประวัติศาสตร์โลกอย่างละเอียดถี่ถ้วนสักหน่อยว่า ในโลกของสัตว์ ใครเคยพบเห็นการฆ่าฟันกัน ระหว่างเผ่าพันธุ์บ้าง เคยพบเห็นสงครามลุกลามไปทั่วโลกสักครั้งหนึ่งหรือไม่ มนุษย์ยกย่องตนว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ ตลอดมาความประเสริฐของมนุษย์ควรทำให้ชีวิตมีการแสวงหาในระดับที่สูงขึ้น โดยไม่ใช่เพื่อเติมเต็มความทะยานอยากส่วนตน ลองไปค้นหาเหตุผลของการทำสงคราม หากเป็นเช่นนี้ ความเป็นมนุษย์ได้สูญสิ้นไป จนไม่เหลือแม้แต่ความเป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยซ้ำ ซึ่งผลสุดท้ายของมนุษย์จะเป็นได้เพียงเชื้อไวรัสของร่างกายโลก และถูกกำจัดออกไป แล้วเราควรทำอย่างไร ท่านเหลาจือได้มอบของวิเศษ3สิ่งไว้ให้เรา ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 67 ว่า ข้ามี3สิ่งวิเศษ ยืนหยัดรักษาไว้ 1 คือรักเมตตา 2 คือประหยัด สิ่งที่3คืออ่อนน้อมถ่อมตน หากคนเราสามารถมีความเด็ดเดี่ยว ยืนหยัดและรักษาอย่างเหนียวแน่น ในการฝึกปฏิบัติความรักเมตตา ประหยัด และอ่อนน้อมถ่อมตนได้จริง จะเรียกว่ามีเต๋า เมื่อมีเต๋าจะได้รับพลังจากฟ้าดินและจิตใจของผู้คน จากนั้นแล้วสลายภัยพิบัติและมีความผาสุกอย่างยั่งยืน อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 เผยแพร่วันที่ 1385